เมื่ออั้มพัชราภาเกิดอยากเปลือยหน้าสด ฟีดแบ็กชาวเน็ตก็ออกตามมาทันทีเลยล่ะค่ะ เป็นที่รู้กันดีค่ะว่านางเอกซุปตาอั้มพัชราภาชัยเชื้อนั้น เป็นสาวในวัยเลขสี่ที่อ่อนกว่าวัยไปกว่า ยี่สิบ ปีเลยล่ะค่ะ เรียกว่าความสวยความหน้าเด็กของสาวอ้ำนั้นหากจะบอกว่าอายุ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ก็ไม่มีใครปฏิเสธได้เลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะภาพล่าสุดนี้ที่สาวอ้ำเองเธอขอเปลือยหน้าสดสักหน่อย โชว์ใบหน้าสวยไร้เมคอัพแต่งแต้มใดๆเลย ก็ทำเอาแฟนคลับแห่คอมเมนต์ชื่นชมกันจ้าละวันละค่ะ บางก็ชมกันในเรื่องของผิวของสาวอ้ำที่เธอนั้นดูแลสุขภาพดีมากๆ คือดูรู้เลยว่ากินอย่างดีบำรุงอย่างดี เราเห็นสิบนะ คือไม่ได้ประชด แต่แบบหน้าพี่อ้ำนั้นดูเด็กมากๆ หน้าสดใส สวยมาก อ้ำก็เปลือยหน้าสดบ่อยนะ เป็นดาราที่พอไม่แต่งหน้าแล้วดูเหมือนวัยรุ่นเลย หน้านั้นเด็กเวอร์ ให้หมดหัวใจไปเลยค่ะ และก็ยังชมอื่นๆกันอีกมากมายค่ะ เรียกได้ว่าถึงจะอยู่ในลุคไหน แต่งหน้าเต็ม หรือไร้เมคอัพอย่างนี้ แต่สาวอั้มพัชราภาเธอก็ยังคงสวยไร้ที่ติตลอดเวลาเลยจริงๆค่ะ จะสวยขนาดไหนมาพิสูจน์ไปพร้อมๆกัน มาชมภาพไปพร้อมกันเลยค่ะ